สองกลุ่มรับเงินพิเศษในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ใครมีสิทธิ์บัตรคนจนก็ได้รับเงินตรงนี้ด้วยค่ะ จะเป็นเงินอะไรบ้างได้รับกันทุกคนหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูกันในคลิปนี้ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้มาแจ้งเตือนให้นะคะสำหรับในเดือนพฤษภาคมค่ะ จะมีสองกลุ่มนะคะที่จะได้รับเงินเพิ่มเติมค่ะ เป็นเงินแบบพิเศษเลยนะ นอกจากตารางปกตินะคะ ซึ่งสองกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้แก่หนึ่งนะคะ กลุ่มอสมค่ะทุกคนหลายๆคนรอคอยเงินจำนวนนี้มานานแล้วนะคะ นั่นก็คือค่าตอบแทนนะคะ ค่าป่วยการนั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะคะก็จะมีการจ่ายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นการเริ่มอัตราใหม่ สองพัน บาทต่อเดือน พร้อมกับจ่ายเงินนะคะ ตกเบิกค้างย้อนหลังทั้งสิ้น เจ็ด เดือนด้วยกันตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หกหก จนถึงเดือนเมษายนปี หกเจ็ด ค่ะจ่ายส่วนต่างเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็รวมเป็น เจ็ดพัน บาท ของเดือนพฤษภาคมอีก สองพัน บาทนะคะ ก็รวมเป็น เก้าพัน บาทเลยทีเดียว และหลังจากเดือนพฤษภาคมไปแล้วนะคะ กลุ่มอสม อสส เนี่ยก็จะได้รับค่าป่วยการนะคะ ได้รับค่าตอบแทน สองพัน บาทต่อเดือนค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมรับเงินกันได้เลย อีกหนึ่งกลุ่มนะคะ จะเป็นกลุ่มบัตรคนจนค่ะ ตรงนี้จะได้รับเงินสดด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมแต่จะเป็นเฉพาะในกลุ่มคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะคะ มีเงินค้างอยู่เป็นเงินสด e-money นะคะ ค้างอยู่ในบัตรใบเก่า และตอนนี้นะคะมียังมีชีวิตอยู่ ได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องในโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบล่าสุดนะคะ คนกลุ่มนี้ค่ะ ทางภาครัฐนะคะ จะโอนเงินสดเงิน e-money เข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ เป็นเงินสดกดใช้ได้เลยค่ะ ก็เตรียมบัญชีรับเงินกันให้พร้อมนะคะ ส่วนใครที่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเรามีเงินสดค้างอยู่ในบัตรใบเก่าหรือเปล่าก็สามารถโทรไปสอบถามได้นะคะ ที่ call center ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้า สองสามสี่ห้า นะคะ หรือว่าเช็คกันได้ที่เว็บไซต์ Gov Welfare ได้เลยนะคะทุกคนซึ่งได้นำจะแชร์ให้ทุกคนหลายคลิปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ไปเช็คกันได้เลยนะคะ ซึ่งมันเป็นเว็บไซต์ที่สามารถเช็คสวัสดิการของเราได้ ประชาชนทุกคนสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์กันได้เลยนะคะ วันนี้เกดนำมาแชร์ทุกคนได้ฟังแล้วค่ะ ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อไปยังคนที่เรารู้จักด้วยนะ เพราะว่าหลายๆคนยังไม่ทราบข้อมูลนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ